ครับ ยามเย็นครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่ครัวพลับพลึงนะครับ กลางหมู่บ้านสะปันนะครับ ก็จิบเบียร์มาประมาณสักครึ่งขวดละ ตอนนี้ก็วิวค่อนข้างสวยนะครับ เราก็ถ่ายไปให้ดูประมาณหนึ่งแล้วนะ มีพี่จอร์จนะครับ จากอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม นี่ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับ เอ่อผ่านมาที่น่านใช่ไหมน่าน
ใช่ใช่ใช่
น่านแพร่ ถ้ามาไม่ถึงน่านจอดที่สูงเม่นก็ได้พี่เขาแกเปิดรีสอร์ทอยู่ติดถนนสายเอเชียเลยนะครับ คืนเท่าไหร่นะพี่
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบาท
มีกางเต็นท์ให้ด้วยกางเต็นท์ก็มี
กางเต็นท์คืนเท่าไหร่
ร้อยสามสิบสองท่าน
อ๋อกางเต็นท์หลังละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับสองท่านมีอาหารเช้าด้วยนะ
อาหารเช้าข้าวต้มฟรีกาแฟฟรี
ใช่ ข้าวต้มฟรีกาแฟฟรี
ร้อยสามสิบมีห้องน้ำมีอะไรให้หมด
แล้วไอ้
เต็นท์เอาไปเอง
ถุงเต็นท์เอาไป
ใช่เต็นท์เต็นท์ทำเป็นขาย
ห้องนงห้องน้ำพร้อม
มีหมดพร้อม
ไวไฟ
พร้อม ไฟ
ไอ้สินค้าเด็ดของพี่นี่อะไรนะ
อ๋อเซเว่นเซเว่นดึกๆมีเซเว่นส่งอยู่
เดินส่งไอ้
เซเว่นส่งอยู่
ที่พี่ขาย Shopee อ่ะ
อ๋อถุงเท้า Happy Sock ถุงเท้าลงนา
อ๋อ
ในแอป Shopee ร้าน Happy Sock เก้าเก้าเก้า
อืมครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับอุดหนุนพี่เขาด้วยนะครับเผื่อมาน่าน เผื่อใครอยากเที่ยวแพร่ อาจจะขับรถเหนื่อยมาไม่ถึงก็จอดที่สูงเม่นได้นะครับ ตรงนั้นก็มีที่เที่ยวอะไรบ้างพี่
อ่าพระธาตุช่อแฮครับที่ดังๆพระธาตุช่อแฮ
พระธาตุช่อแฮ แล้วก็มีอะไรนะ
มีถนนลอยฟ้าหลังพระธาตุภูแจ
อ๋อ
ครับ
เอ้ยถนนลอยฟ้าผมเคยไปมาแล้วสุดยอดจริงๆ คัดแทบไหมนะครับ <laughs> โอเคยังไงก็ฝากร้านพี่จอร์ดด้วยนะครับอยู่ที่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะครับผม ขอบคุณครับ